กษตรกรได้ไปเรียนรู้ พอสุดท้ายมันก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เพราะมันไม่ใช่อาหารข้น ก็จะมีงานทดลองของเจกัสนะครับของญี่ปุ่นมาสนับสนุนเรื่องการศึกษาความต้องการโภชนะของโคเนื้อขึ้น ก็เอาทางใบปาล์มนี่แหละครับเป็นอาหารหยาบแล้วก็ศึกษา ให้กินชั่งดูอัตราการเจริญเติบโตเกิดขึ้นจนกระทั่งได้ คู่มือ NRC ของเมืองไทยเกิดขึ้น อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ ความต้องการโภชนะของโคเนื้อในประเทศไทย ซึ่งร่วมงานของกรมปศุสัตว์และหลายมหาวิทยาลัยเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่า เราถ่ายทอดแล้วก็ได้มาซึ่ง นวัตกรรมคือผลงานที่นำไปใช้ประโยชน์ ดังนั้นการทำงานกับกรมปศุสัตว์เนี่ยคุณกิตศักดิ์นะครับเนี่ยรู้สึก reference บ่อยเพราะนั่งอยู่ข้างหน้านะครับเตรียมปริญญาเอกอยู่มอตอนนี้นะครับ ก็ทำงานด้วยกันในพื้นที่นะครับ ดังนั้นขาดไม่ได้กับองค์กรที่ทำงานในพื้นที่ในฐานะที่เราเป็นมหาลัยแต่การเข้าพื้นที่ต้องช่วยกัน แล้วสุดท้ายชาวบ้านถามว่าอาจารย์ทำไปทำมาไม่รู้มันได้กำไรหรือมันขาดทุน ก็สกวก็เลยสนับสนุนการศึกษาเศรษฐกิจการเลี้ยงโคในสวนปาล์มกรณีศึกษาเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกิดขึ้นในปี 2551 ซึ่งในตอนนั้นเกษตรกรตระหนักหรือ concern about เศรษฐกิจอย่างแรงเลย เพราะว่าทำแล้วได้กำไรไม่ได้กำไรก็ตอนนั้นยังไม่มีสภาเกษตรก็พากันไปที่ สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นนำเสนอเนี่ยว่าเราทำแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ สุดท้ายเกิดสภาเกษตรขึ้นนะครับ อันนี้เป็นปลูก หญ้าในสวนปาล์มสวนยาง นะครับปล่อยวัวเข้าไปนะครับก็ลดต้นทุนได้ขี้เค้กก็ยังใช้อยู่แต่รูปแบบการใช้ก็ปรับเปลี่ยนไปอย่างที่ว่านะครับปุ๋ยก็ยังมีเกิดขึ้น สุดท้ายการทำปุ๋ยเนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าเกษตรกรทุกคนตระหนักว่าต้องใช้ปุ๋ยจากการใช้มูลสัตว์นะครับ จึงทำงานวิจัยเรื่องการผลิตปุ๋ยเห็นไหมครับมันต่อไปเรื่อยๆแล้วนะฮะปี 52 นะครับเอาทลายปาล์มเอาขี้วัวเอาขี้เถ้าสิ่งเหล่านี้ได้ฟรีกันเยอะนะครับ จึงได้ปุ๋ยมาตอนนี้สปก.ก็ได้เอาข้อมูลนี้เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบนโยบายของสปก.ในการพัฒนาพื้นที่ ผมเองมีโอกาสทำงานวิจัยเกี่ยวกับจุลินทรีย์ในกระเพาะโคนะครับ แล้วเอากระเพาะจุลินทรีย์ในกระเพาะโคเนี่ยมาเพาะเลี้ยงกับอาจารย์อุมาพรแพทยศาสตร์ ก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์ EMC แล้วเราตั้งชื่อให้มันนะครับ ตอนนี้ผลิตได้เป็นรูปธรรมนะครับ ขายได้ขวดละ200นะครับ ไม่ได้ขายเองนะครับ ให้เกษตรกรทำได้ แล้วก็ผสมยีสต์ก็เอาไปผสมอาหารสัตว์เป็นยีสต์ใช้ผสมอาหารสัตว์ได้เช่นเดียวกัน EM ตรงนี้มีคนไปบำบัดน้ำเสียจากโรงงานยางไปเทราดคอกไปผสมอาหารสัตว์ก็ทำได้ เกิดนวัตกรรมตรงนี้เกิดขึ้น นอกจากนั้นแล้วจุลินทรีย์นี้นำไปหมักกับกะปิ พวกกากน้ำหมักกะปิ พวกกากสาเหล้าพวกปลาเน่าปลาตาย เอามาหมดเลยครับ แล้วหมักจากจุลินทรีย์นี้เกิดเป็นปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพเกิดขึ้น ตรงนี้ก็ขายได้ครับไปเล่าให้เกษตรกรฟังบอกว่าอาจารย์ผมทำขายสนใจมากอะไรที่ขายได้ชาวบ้านสนใจถ้าขายไม่ได้ทำเองเนี่ยก็ยังทำอยู่นะครับเนี่ยอย่างปลาเนี่ยครับปลาเล็กปลาน้อยปลาเน่าเหล่านี้ครับมาหมักผมก็คิดถึงปลาร้าภาคอีสานเราตลอดเวลานะครับไปทางโน้นก็ไปทำปลาร้าแต่ปลาร้าใช้เพื่อเป็นปุ๋ยครับให้คนฉีดสวนปาล์มสวนยางเนี่ยเอาไปฉีดแล้วก็แน่นอนครับโปรตีนไนโตรเจนพวก amino acid มันมีใช้ในฟาร์มเห็ดแล้วเติมสมุนไพรเข้าไปก็เป็นน้ำหมักสมุนไพรได้ด้วยเกิดเป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์แต่ไม่เคยจดลิขสิทธิ์นะครับบอกชาวบ้านเสมอแล้วคุณไปทำนะครับ เนี่ยครับใช้ในสวนแล้วก็ไปศูนย์เรียนรู้พัฒนาที่ดินเกษตรกรเหล่านี้นะครับก็ได้นำไปใช้ประโยชน์โรงเรียนอนุบาลนะครับให้ไปสาธิตการทำปุ๋ยนะครับยืนเข้าแถวดูนะครับน่ารักมากเลยนะครับผมก็ไปทำปุ๋ยให้ชาวบ้านแล้วก็แม้กระทั่งโรงเรียนต่างๆเพราะเขามีเศษอาหารโรงอาหารเขาเนี่ยครับน่าสนใจ อันนี้เป็นการไปถ่ายทอดเทคโนโลยีวันไร่นานะครับ มีอะไรก็ขนไปนะครับ พูดมากๆจนคอขึ้นเอ็นเลยนะครับก็เป็นความสุขของเราเหมือนกันนะครับชาวบ้านก็มานั่งดูเยอะส่วนหนึ่งน่าสนใจครับว่าศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกหมู่บ้านเนี่ยมันอยู่ในสภาพอย่างนี้ครับ มีอะไรครับที่จะถ่ายทอดดังนั้นเวลาเราเข้าพื้นที่ไปเห็นแน่นอนครับเราเอาองค์ความรู้จากงานวิจัยนี้ไปใส่ ต้องมีเจ้าภาพว่าใครจะรับก็เลยจะต้องมีการบรรยายมีการพูดคุยเอาผลิตภัณฑ์สิ่งที่เราทำเหล่านี้ไปนำเสนอว่าเอาไปใช้นะครับแลกเปลี่ยน เนี่ยเพื่อนๆคนหนึ่งนะครับดร.บดีครับสีเขียวก็ไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดเขาเป็นมุสลิมนะครับแต่เข้าวัดไปถ่ายทอดเทคโนโลยีตลอดด้วยกัน ไปเจอชาวบ้านบอกว่าอาจารย์ผมมีไข่เน่าเยอะมากนะครับในฐานะที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์จัดการพวกมูลพวกของเสียได้บนผมก็ไปขนไข่เน่านะครับมาแล้วมาอัดเม็ด ดังนั้นไข่เน่าเนี้ยนะครับ ก็ทำปุ๋ยได้นอกจากนั้นพอมาอัดใส่แป้งเกิดเป็นกรดขึ้นมาปรากฏว่าเปรี้ยว เติมกากน้ำตาลเป็นอาหารสัตว์ได้เป็นโปรตีนนะครับตากแห้งแล้วเอามาอัดใส่ใบปาล์มเป็นอาหารทีมบาได้เช่นเดียวกันดังนั้นเขาเรียกว่าอาจารย์ไข่เน่ากับอาจารย์สาเล่านะครับ พอไข่เน่ามันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราไม่มีถังหมักทำยังไงก็เลยเอ๊ะทำไงดีก็ขุดหลุมทำบ่อแก๊สนะครับจริงๆบ่อแก๊สต้องทำกลมๆอย่างนี้ครับเราก็ไปหาช่างช่างบอกว่าไม่ได้อาจารย์ผมไม่ถนัดผมเป็นช่างทำบ้านผมทำได้แต่อย่างเงี้ย ก็เลยมาทำบ่อแก๊สเป็นเหลี่ยมขึ้นมานะครับสุดท้าย ทำบ่อแก๊สเสร็จทำที่ไหนครับทำหน้าบ้านผมครับ ก็ลงทุนไปหลายบาทเหมือนกันเพื่ออะไรเพราะชาวบ้านเขาถามว่าอาจารย์อาจารย์มาเล่านู้นเล่านี่พวกผมฟังอาจารย์ทำหรือเปล่านี่แทงใจผมมากเลยเมื่อเราไม่ทำเราไปบอกคนอื่นทำแล้วสุดท้ายเขาบอกว่าขอไปดูบ้านอาจารย์สักทีเดี๋ยวบ้านอาจารย์อยู่ยังไงอาจารย์มาบอกคนนู้นทำนู้นทำนี้เขาก็มาเยี่ยมนะครับเนี่ยมาเยี่ยมบ้านผมนะครับ เสร็จแล้วก็ถือว่าเป็นที่ดูงานนะครับและตอนนั้นน้ำท่วมสุราษฎร์ก็มีขยะเยอะแยะนะครับไอ้ขยะนี้ก็ถูกนำมาใช้ทำปุ๋ยนะครับผมเองก็ชอบไปตลาดเขาบอกอาจารย์นิสัยอาจารย์ดูแปลกมากไปหาพวกขยะอะไรมาจัดการ ผมบอกว่ามันเป็นศาสตร์
อาจารย์โอภาสให้เวลา5 นาทีครับ
ครับก็เลยเนี่ยครับก็เลยเกิดเป็นปุ๋ยเหล่านี้ขึ้นมานะครับอันนี้นักศึกษาไปฝึกงานที่บ้านเลี้ยงวัวนะครับแล้วก็บ่อแก๊สชีวภาพเกิดขึ้นตามโมเดลนี้นะครับผมไล่เลยนะครับ เสร็จแล้ว เรื่องบ่อแก๊สชีวภาพตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ถ่ายทอดเห็นไหมครับมันต่อไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงหมูหลุม นะครับแล้วก็วัวหลุมก็ตามมาจากหมูหลุม แล้วลูกเนี่ยก็กินสาหร่ายผมก็ยังไอ้ขนเอาสาหร่ายขึ้นมานะครับไปทดลองสาหร่ายที่ลูกมันกินได้วัวมันต้องกินได้นะครับ และส่วนหนึ่งก็คือยืดหยุ่นและเชื่อมโยงการเชื่อมโยงเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าเราต้องเชื่อมโยงกับหน่วยงานในพื้นที่ตั้งชมรมโคเนื้อจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นในปี 2547 ร่วมกันกับนักวิชาการในพื้นที่เพื่อเราอยากจะมีตลาดนัดตอนแรกนะครับเครือข่ายเกษตรกรเกิดขึ้นเนี่ยมีประธานคนแรกก็คือเนี่ยครับคุณชัยชนะวงศ์วานิชและตอนนี้มีประธานคนที่4ที่5ไปแล้วประกวดวัวแต่ละครั้งตั้งแต่ปี 50 มาเนี่ยครับพวกเราก็ตั้งทีมนักวิชาการไปช่วยกันนะครับตัดสินวัวประกวดวัวอันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างการเลี้ยงวัวและก็ความสำคัญ นะครับในพื้นที่ นอกจากนั้นแล้วการผสมเทียมก็พ่วงเข้ามานะครับ เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะอาหารครับพอเลี้ยงส่งเสริมไปส่งเสริมมาชาวบ้านบอกว่ามีปัญหาด้านตลาดซะแล้วอาจารย์ ครับเนี่ยครับพอไปดูเรื่องการค้าการจัดการไม่มาตรฐานเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องไปจัดการด้านตลาดไปถามแมคโครถามพวก พ่อค้า เราก็เลยต้องมาทำเนื้อขายเองนะครับส่วนหนึ่งนะครับนี่เป็นการที่เราทำตลาดช่วยเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว นะครับเพื่อที่กะว่านอกจากคนกินอาหารทะเลแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมากินเนื้อได้บ้างเพื่อแปรรูปเหมือนภาคอีสานนะครับ สุดท้ายเกิดเป็นเครือข่ายผู้เลี้ยงโคจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้น และก็ตั้งเป็น โคเนื้อศรีวิชัยในสุดท้ายโดยร่วมกับทางแม็กบีฟส่งเนื้อมาให้นะครับ ตั้งใจว่าจะทำวัวไขมันแทรกสูงเหมือนวัวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเราก็กลับไปตอนวัวสุราษฎร์นะครับตอนทุกตัวเลยที่มีอยู่ตอนตัวละ1,000 กิโลก็ตอนเพื่อที่จะส่งสหกรณ์และเอาใบปาล์มมาเลี้ยงแล้วก็เลิกกิจการผมเคยขายน้ำมันนะครับมาผสมอาหารให้ชาวบ้านนะครับขนไปให้ขุนอยู่8 เดือนสุดท้ายขนวัวมาขายนครปฐม ส่วนใบปาล์มก็ยังใช้ปรากฏว่าเข้าหมู่บ้านแล้วคนปลูกปาล์มอาจารย์ช่วยแต่คนเลี้ยงวัวไม่มาช่วยปลูกปาล์มเลยต้องเดินขบวนประท้วงราคาปาล์มไม่ดี สุดท้ายเราก็มาสกัดน้ำมันปาล์มนะครับโดยวิธีแบบครัวเรือนนะครับครูดปาล์มออกมา เนี่ยครับได้น้ำมันปาล์มออกมาก็ไปผสมอาหารสัตว์กากปาล์มที่ได้ก็มาเลี้ยงปลาดุกอัดเม็ดเลี้ยงไก่เนื้อไก่ไข่ มอบเครื่องอัดให้ชาวบ้านนะครับสุดท้ายชาวบ้านก็พยายามผลิตอาหารเหล่านี้แคลเซียมโซฟก็เกิดขึ้นนะครับอันนี้มาร่วมกับอสค นะครับศึกษาเรื่องของไขมันไหลผ่าน แล้วก็มีโชคดีภรรยาผมก็ทำเรื่องน้ำมันปาล์มอยู่ก็ร่วมกันเลยนะครับในการพัฒนาเรื่องไบโอดีเซลใช้น้ำมันปาล์มเหล่านี้สุดท้ายก็มาจบเรื่องการนำเสนอเหมือนเดิมนะครับ ตั้งกลุ่มนักวิชาการขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะถ่ายทอดหลายๆศาสตร์มาร่วมกันนะครับ ไบโอดีเซล แล้วก็ถ่ายทอดสู่นักเรียนระดับมัธยมนะครับประถม แล้วก็เกษตรกรหลายปีต่อเนื่อง นักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปฝึกงานก็ให้ทำเหมือนเกษตรกรเนี่ยครับอัดเม็ดปาล์มนักศึกษามาเลเซียมาก็เหมือนกัน ให้ไปดูงานฝึกอบรมเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่นะครับ ต่อเนื่องกัน ครับ แล้วก็เรื่องของปราชญ์ชาวบ้านนะครับ ผู้ที่ผมบอกว่าเอาความทุกข์ไปมอบให้เขาเนี่ยนะครับ อันนี้แม้กระทั่ง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตอนนี้น้ำท่วมสุราษฎร์เนี่ยเป็นปัญหาที่เราจะต้องไปช่วยต่อเนื่องเห็นไหมครับว่าน้ำท่วมเนี่ยเราเองก็ ที่ผลิตอาหารเดี๋ยวนี้เจอว่าน้ำท่วมมันสำปะหลังเน่าเฟะนะครับเนี่ยครับคอกวงคอกวัวละเนระนาด นี่คือปัญหาหนึ่งของการถ่ายทอดเทคโนโลยี อาหาร TMR ล่าสุดสกวสนับสนุนให้ทำอาหาร TMR จากทางใบปาล์ม ผมเอามันสำปะหลังให้พี่น้องยังจังหวัดอุดรธานีปลูกให้ขนไปที่สุราษฎร์ธานีครับ คุ้มไม่คุ้มแล้วแต่เราอยากทำตอบสนองตัณหาตัวเองครับ แล้วเขาทำมันหมักยีสต์เหมือนดร.น้อยทำอาหาร TMR ส่งเสริมชาวบ้านเอาน้ำมันปาล์มมาใช้ดร.รุ่งแก้วแดงอยู่ยะลาบอกว่าอาจารย์ผมทำเหมือนอาจารย์นะครับเอาองค์ความรู้ไปใช้ นะครับสุดท้ายเรามาตั้งชมรมตั้งสหกรณ์กันพยายามที่จะให้เกิดเป็นรูปแบบสหกรณ์ เนี่ยครับผมก็ส่งวัวชาวบ้านมาขายได้เป็นล้านแต่ไม่มีเงินตัวเองสักบาทนะครับสุดท้ายเราก็ได้เนื้อส่งสหกรณ์นะครับเนื้อที่ได้เอากลับไปขายครับไปแปรรูปเป็นเนื้อกระป๋องเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวศรีวิชัยขึ้นมาดังนั้นที่ผมใส่เสื้อมาตรงนี้ก็เพื่อโฆษณาส่วนหนึ่งนะครับว่าเนื้อโคขุนศรีวิชัยเนี่ยเป็นสินค้าของภาคใต้ที่พยายามที่จะโฆษณาแล้วก็เอาสร้างแบรนด์ของตัวเองตอนแรกแบรนด์ออกมาอย่างนี้รู้สึกมันจะแดงๆเมื่อก็ปรับเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เลยมีพัทลุงสุราษฎร์นคร4จังหวัดนะครับได้แบรนด์ออกมาแต่ละจังหวัดเหมือนกันแต่เพียงชื่อต่างกันเอาอาจารย์วิไลเกษตรกรรมกระบี่มาเป็นนางแบบเพราะเราไม่มีเงินจ้างนางแบบนะครับ ก็รถทุกคันให้ติดสติ๊กเกอร์นะครับเกษตรกรไม่ว่ารถขนวัวแม้กระทั่งตัดหญ้ารถบรรทุกติดตำรวจจนถามว่าเอ๊ะโลโก้นี่มันคืออะไรทำไมมันเยอะจังเลยนะครับ อาจารย์จุฑารัตน์ก็ไปนะครับสกวสนับสนุนเสวนาบ่อยๆในการแนะนำเรื่องสินค้าทำเบอร์เกอร์ของพัทลุงตอนนี้คุณลุยชัยนะครับกำลังทำเบอร์เกอร์ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็ไปจ้างโรงงานทำนะครับเอาเนื้อไปให้นี่โรงงานที่เขาทำอาหารส่งนอกออกทีวี นะครับ แล้วก็อาหารโคขุนศรีวิชัยปุ๋ยมูลสัตว์มาเป็นแบรนด์ศรีวิชัยเช่นเดียวกันทำอาหารก้อนทำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ใส่หัววัวเข้าไปเพื่อให้มันเป็นโลโก้ของเราเอง สุดท้ายเวลาประกวดวัวก็มอบอาหารเหล่านี้ครับให้ชาวบ้านได้รู้นะครับมีเครือข่ายแกนนำในพื้นที่แต่ละจังหวัดเหมือนม็อบเลยนะครับ ก็เวลาจัดประกวดต่างๆแม้กระทั่งลาบก้อยยโสก็ต้องโคขุนศรีวิชัยครับ อาหารปิ้งย่างโคขุนให้มันเป็นแบรนด์ให้มันติดนะครับจะประกวดวัวภาคใต้นะครับเราก็ใส่แบรนด์นี้เข้าไปด้วยนะครับนอกจากมาแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยประกวดได้ถ้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาไปก็จัดซึ่งเป็นความภาคภูมิใจมากว่าแต่ก่อนเราไม่เคยได้ถ้วยสมเด็จพระเทพไป แล้วก็ทำอาหารนะครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรได้ใช้แล้วก็ไปดูงานกันนี้มีคนภาคกลางจากจังหวัดฉะเชิงเทราไปดูงาน 1,500 คน ไปดูงานที่เราทำกันอยู่นะครับผมก็บอกว่า to be number one นะครับ อัดเม็ดให้ดูและตอนนี้ไปส่งเสริมถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจากแน่นอนครับว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวเราเข้าพื้นที่นะครับวันที่2ที่ผ่านมานั้นถ้าผมกลับมาทางเดิมก็อาจจะโดนระเบิดนะครับเพราะเขาระเบิดทางเข้านะครับผมก็เลยไปอีกทางหนึ่งโดยที่ไม่เจตนาการเอาศาสนาเข้าไปในพื้นที่เกี่ยวข้องมากในการที่จะทำให้ ความเป็นกันเองเกิดขึ้นนะครับนี่นราธิวาสนี่ปัตตานีนะครับนี่ยะลานะครับ ดร.รุ่งแก้วแดงนะครับเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยศึกษานะครับเวลาจะเข้าพื้นที่มันเงียบนะครับความรู้สึกขนลุกเหมือนกันนะครับแต่เวลาไปแล้วรู้สึกเป็นมิตรเราไปไม่ใช่เฉพาะเราให้อย่างเดียวเราได้ครับดร.รุ่งนี่มีเครื่องอัดเม็ดอาหารใหญ่ๆอย่างเงี้ยเป็นล้านแกบอกอาจารย์ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าผมมาตั้ง10 ปีไม่เคยได้ใช้เลยเพราะไม่มีไฟฟ้าอาจารย์ขนไปสุราษฎร์ไหมผมขนกลับมาครับตอนนี้ได้เครื่องนี้มา เข้าพื้นที่ศึกษาวัฒนธรรมการเรียนรู้เราเรียนรู้ไม่เคยแก่ผมคิดว่านะครับดังนั้นแก่ขนาดไหนเราก็ต้องไปเรียนรู้ในพื้นที่พวกสาคูพวกสิ่งที่จะเอามาประยุกต์นี่ทิ้งนะครับกากสาคูเนี่ยบีบแป้งไปแล้วทิ้ง ขนนะครับผมขนจากปัตตานีกลับมาสุราษฎร์แล้วก็ขนจากสุราษฎร์กลับไปให้เกษตรกรปัตตานีเพื่อให้เขาเห็นว่าสุดท้ายเขาใช้ได้ในสิ่งเหล่านั้นนะครับเนี่ยไปอัดเม็ด แล้วก็บ่อแก๊สครับอยู่กับชาวบ้านยิ่งอยู่ค่ำๆมืดๆจะรู้สึกว่ามีความรักความผูกพันนะครับแต่เราก็ไม่กล้าไปไหนเพราะกลัวโดนระเบิดนะครับ เนี่ยครับวันเกิดผมวันที่18มิถุนายนผ่านมาภรรยากับลูกโทรไปอ้าว Happy Birthday อยู่ไหนยังอยู่ในคอกวัวอยู่เลยนะครับแล้วก็เป็น นี่โรงเหล้าที่พัทลุงน่าสนใจมากนะครับนี่ไปงานบวชนะครับงานศพนะครับนี่ก็งานศพที่ประจวบดังนั้นเกษตรกรเวลาเสียชีวิตเราต้องไปนะครับ นี่ก็ไม่ใช่งานศพนะครับนี่เป็นงานรื่นเริงนะครับสุดท้ายดึงดูดการดึงดูดคือการประชาสัมพันธ์ครับไม่ได้ออกทีวีมีโอกาสไปใช้เวลาของสถานีวิทยุพูดไปเลยครับนะครับสิ่งเหล่านี้สร้างออกมาในเชิงของผลิตภัณฑ์ได้ ครับประกวดก็เหมือนกันนะครับแห่รถถ้วยรอบจังหวัดเลยนครศรีธรรมราชเพื่อที่ให้คนเห็นว่าพวกเรายิ่งใหญ่พวกวัวเนี่ยนะครับ อธิบดีกรมปศุสัตว์ไปเยี่ยมก็ไปดูวัวนะครับสุดท้ายท่านก็บอกว่าต้องแก้ปัญหาเรื่อง เนื้อเถื่อนเพื่อให้คนเลี้ยงวัวอยู่ได้ครับท่านก็ยกนิ้วไม่ยกให้ใครนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ น่าจะยกให้ผมนะผมมองเข้าข้างตัวเองนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ สุดท้ายเราก็มาทำสเต็กแล้วก็พวกวารสารต่างๆก็ไปลงคนขึ้นเครื่องบินเนี่ยมีตังก็ให้อ่าน ครับสุดท้ายกลุ่มเรานี่เกษตรกรที่เราพยายามตั้งกลุ่มมานะครับคุณวิชัยเป็นประธานอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นโคขุนศรีวิชัยเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเพราะมีเจ้าเดียวในประเทศไทยครับ ครับจากที่ขายก๋วยเตี๋ยวหมูอยู่ก็มาขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ขายได้ครับจัดอบรมเรื่องการตัดแต่งเนื้อทำผลิตภัณฑ์เนื้อออกมาสุดท้ายเราต้องขายให้ชาวบ้านให้ได้ครับชาวบ้านเวลาไปส่งเสริมเลี้ยงวัวแต่สุดท้ายขายวัวช่วยชาวบ้านไม่ได้เขาไม่ฟังเราครับ ครับ เสื้อ ก็มีนะครับดังนั้นผมก็เลยใส่มาใครจะซื้อ200 บาทนะครับ เสื้อมีสีขาวนะครับนางแบบของเรานะครับดังนั้นร้านที่พัทลุงมีขายสเต็กหลานตาชูมีหลายร้านเราพยายามที่เอาเนื้อไปขายให้เขาเหมือนกันนะครับนี่ก็คือเป็นทิศทางเราไปสร้างของป้ายไฟให้ร้านต่างๆถ้าเอาเนื้อเราไปเราให้ป้ายไฟฟรีครับเนื้อที่เราได้นะครับปิ้งย่างบางทีไม่มีคนไปกินเราก็พาลูกพาภรรยาไปกินเพื่อเป็นการอุดหนุนนะครับนี่ครับโครงการต่อเนื่องบริการวิชาการนี่เป็นเรื่องของสหกรณ์ในการตั้งนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าโครงการจังหวัดสุราษฎร์ธานีโคขุนศรีวิชัยเนี่ย อ่านออกไหมครับ มีคนแปลให้ผมนะครับท่านนายกบอกว่า เสียงดังๆดำเนินการให้เป็นรูปธรรมสนับสนุนงบ ตามแผนโครงการระยะที่หนึ่งไม่ใช่ รับปากแล้วไม่ทำจริงทุกกลุ่มงานต้องขับเคลื่อนด้วยเสียงดังมากนายกบอก แต่ยังไม่ได้งบนะครับ เสร็จแล้ว ก็กระทรวงมหาดไทยก็ส่งมาที่กระทรวงอันนี้กระทรวงพาณิชย์นะครับรับทราบกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมรับทราบหลายๆกระทรวงรับทราบแต่มีกระทรวงเดียวที่ทำก็คือกระทรวงกรมปศุสัตว์นะครับ สุดท้ายเกาให้ถูกที่คันอย่างที่ผมพูดว่าส่งเสริมมาเยอะแต่สุดท้ายไปตายที่ตลาดสินค้าเกษตรของเราพอมานั่งคุยกันสุดท้ายอาจารย์ปัญหาปลายน้ำนี่แหละนะครับไปพูดที่ไหนยังไงสุดท้ายถ้าขายไม่ได้นะครับเราก็คิดถึงสเต็กแปรรูปเหมือนแม็กดิฟทำดีมากเราพยายามจะเอาแม็กดิฟเนี่ยเป็นโมเดลที่จะถ่ายทอดและเปิดร้านเหมือนแม็กดิฟโพนยางคำผมก็ปลอมตัวมาเป็นนักศึกษาฝึกงานดูหน้าให้นะครับไปฝึกงานที่แม็กดิฟไปตัดแต่งเนื้ออยู่ภาคเกษตรกรไปด้วยนะครับตัดแต่งออกมาสุดท้ายเราคิดว่าเนี่ยเราจะทำเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยเป็น agro-tourism ไปฟื้นฟูโรงฆ่าสัตว์ในจังหวัดที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเอากลับมาใช้ดูสิครับเกษตรกรเราน่าสนใจน่าสงสารมากเลยโรงฆ่าที่ไม่ได้ใช้เขาไปขุดเองไปเผาป่าไปทำความสะอาดเองสุดท้ายบอกไม่ผ่านมาตรฐานครับ นี่ที่ชุมพรครับโรงฆ่าเรา200 ล้านไม่ได้ใช้หรอกครับยังไม่ได้ฆ่าวัวรู้สึกฆ่าวัวตัวเดียวตั้งแต่ตั้งมาเนี่ยนะครับ ครับสุดท้ายผมก็ช่วยกับชาวบ้านครับไปเร่ขายเนื้อนะครับสิ่งหนึ่งสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้น่าสนใจคือว่ามีการตั้งกลุ่มบริษัทขึ้นมาในการที่จะ ให้ความรู้และก็ซื้อสินค้าของชาวบ้านไปทำตลาดต่างประเทศเห็นไหมครับแม้กระทั่งของพี่ไกรลาศนะครับกรมบริษัทก็ทำเป็น บริษัทนิเปร่านะครับซื้อวัวส่งเสริมเลี้ยงสุดท้ายหมดแล้ว
อาจารย์โอภาสต้องรีบสรุปแล้วครับน็อกรอบแล้วครับ
ครับสุดท้ายนะครับว่าสรุปว่าคาถานี้สามารถนำไปใช้ได้โดยเฉพาะน้องๆใหม่ที่จบมาเวลาจะบริการวิชาการท่องครับหมอยดก หมอยดกครับพนมมือด้วยครับจะทำให้การบริการวิชาการนั้นศักดิ์สิทธิ์และประสบความสำเร็จขอบคุณมากครับ
ก็อย่าเพิ่งไปครับผมนะแป๊บนึงคือ